สวัสดีค่ะ พบกับมีแล้วนะคะ ต้าห์อู๋ออฟโรด วายอีกคู่ที่น่ารัก มีโมเมนต์หวานๆให้ชมตลอด เมื่อคนพี่ทำแหวนหาย และคนน้องก็จัดหาให้ใหม่ และทั้งคู่ยังให้สัมภาษณ์แบบตรงๆ หวานๆ บอกรักกันตลอดเวลา น่ารักไม่ไหวจริงๆค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่านี่เราบอกไปเลยเราเป็นคนซื้อให้พี่อ่ะ
อะอะไรนะอ๋อหมายถึงแหวนใช่ไหม
ใช่คือ
ก็คือผมมาเห็นตั้งแต่งานบอลบอลที่ประกาศตามหาแหวนหายนะครับคือแหวนเขาหายประมาณ1 เดือนกว่าๆเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันไม่ได้เราใส่แหวนคนเดียวแล้วมันโอ๊ยมันแปลกๆเพราะว่ามันแหวนนี่มันมี meaning กับพวกเรามากๆทั้งสองคนมันไม่ใช่แค่แหวนที่แบบใส่แบบเอาคอนเทนต์หรือว่าอะไรแต่มันมีความหมายกับพวกเราจริงๆเหมือนที่พี่อู๋บอกอยากให้เหมือนแหวนนี้เวลาไปทำงานอยากให้เหมือนเราอยู่ข้างๆกัน ผมก็เลยตั้งใจไปเลือกแล้วก็แบบ มันเหมาะกับเขามากๆเลยครับผมรู้สึกว่าเออพออยู่บนมือเขาเนี่ยไซส์มันพอดี นี่คือไซส์มันพอดีเลยนะครับพอดีปะ
พอดี
ไม่ครับไม่หลวมแล้วก็ไม่หลุดแน่นอน แล้วก็คนที่ให้ก็คือเป็นคนที่สำคัญที่สุดด้วยเออมันก็เลยนิดนึงนิดนึงคือผมมาไปทำงานเสร็จมันมีเวลาพักน้อยมากผมอะลงทุนขับจากอีกที่หนึ่งเพื่อเข้าเมืองมาซื้อแหวนโดยเฉพาะ แล้วรถติดมากรถติดมากแล้วผมแบบโอเคยอมฝ่ารถติดไม่กินข้าวผมหิวข้าวมาก ไปซื้อแหวนให้เขาก่อนกลัวไปเดี๋ยวไม่ทัน นี่ลงทุนทั้งเวลาแล้วก็ ให้เขาเลย
ผมไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าเขาต้องเตรียมตัวขนาดไหนผมถึงบอกว่าเขาลงทุนขนาดนี้เออ
เออ
เพราะอะไรนะเพราะว่าอะไรนะ เพราะอะไรถึงทำกันขนาดนี้นะ
เอ้ามันก็ต้องรักสิครับถูกไหม ไม่มันไอ้นี้จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่
ไม่แต่ว่ามันอยู่กันมาแล้วมันเป็น คือเราก็รักเขาแล้วเราก็สัมผัสได้ว่า มันเหมือนกับอย่างที่ผมเคยบอกว่าบนโลกเนี้ยไม่มีใครเข้าใจผมเท่าเขาแล้วแหละแม้แต่ตัวเขาเองผมก็ว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเท่าผมแล้ว
อืม แล้วเราเข้าใจถึงความสุขของการให้ว่าแบบเราไม่คิดอะไรเลยเรื่องแบบของมูลค่าหรือว่าของสิ่งอะไรเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเขามีความสุข
สงสัยรอบหน้าได้แพงกว่านี้แน่เลย
เราหวังแค่นี้นี่ทุกคนไม่ใช่เงินนะครับทองคำขาว ทองคำขาวบริสุทธิ์ เพชรก็บริสุทธิ์เหมือนกับจิตใจที่บริสุทธิ์ ให้พี่คนเดียว เออ
เมื่อคนน้องซื้อแหวนให้พี่แล้ว ก็ต้องเซอร์ไพรส์หน่อยละ ให้กันง่ายๆ มันไม่ประทับใจ ส่วนจะให้ด้วยวิธีไหนนั้น มาดูกันเลยค่ะ
ยมยม
อ่ะปิดปิด ยังไม่รู้ตัว
จริงเหรอมันมีอะไรอ่ะ
ไม่ให้พี่อู๋เช็ดเองพี่อู๋ดู
ไปแล้วครับบ๊ายบาย พรุ่งนี้อุ๊ย
เออเธอคนเดียวเท่านั้นที่ใจ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ